หนึ่งคนแล้วมาประชันกันเลย แข่งขันทั้งหมดสี่ครั้ง
ถูกต้อง
ด้วยกันครับ และทีมไหนได้คะแนนหรือว่าการชนะเยอะที่สุดถือว่าชนะไป
เอ
โอเคนะ
อ ลงแข่งทีมละหนึ่งคน
ครับบูมทีมหน่อยบูมทีมหน่อยของเราตกลงกันเลยฮะ
จริงๆทีมเรามีการโอละน้อยออกมา
โอ้โอ้
โอ
โออะไรนะโออะไรนะ
โอละน้อยออกโอละ
เป็น
มันเป็นยังไง
น้อยออก
หลักสากลโอโอน้อยออกทำยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไงทำให้ดูหน่อย
มันเป็นอย่างนี้ไงครับ
โอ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 ได้ไหนได้ขอดูโอน้อยออกทีหนึ่งโอเวลาโอน้อยพูดยังไงบ้าง
โอ้ยออก
น่ารักอ่ะ
อ่า
เอ อ
แค่นี้
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ มาไม่ทันครับ
วิกเตอร์ไม่ทัน
อ่า ไม่แต่
นี่รุ่นนี้เป็นรุ่น Gen ทูแล้วด้วย โอ้โหสำหรับ
นี
Nintendo ของเรานะฮะ
่
Nintendo Switch นะครับ Gen ทูมาขึ้นมาเลย
แล้วก็
วิ กเตอร์บอกว่าผมผมผมต้องแข่งด้วยไหมพี่
มาหมดเลยมาหมดเลยขอเสียงให้กับสมาชิกจาก PROXIE ด้วยค่ะมาทุกคนเลย
ส่วน อันนี้สี่คนฮะ ส่วนคิมกับองลีเป็นกองเชียร์นะ
ค่ะ
เป็นกองเชียร์
ครับเป็นกองเชียร์ได้อยู่กับพี่กันแล้วกันนะครับคอยเชียร์เราเราวินฝั่งนู้นยังไงฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นเขามีเขามีวินอยู่เขามี lead นำทีมเขาอยู่
อ่า
อ่ะเริ่มต้นฝั่งเราฝั่งเราเริ่มต้นใครดีฮะ
พี่เสือ ฝั่งนี้ใครใครลงแข่งก่อนคะ
ฝั่งผมก่อนเลยฝั่งผมออกตัวด้วยกันครับ
ฝั่งฝั่งของคุณใครลงแข่งก่อนคะ
กันครับ
อ่า การการบอกครับการ
ทำไมทำหน้าไม่มั่นใจอย่างนี้เราเนี่ย
การ ฝั่งฝั่งการใครลงก่อนกันนะแล้วฝั่งนี้เป็น
กันไง
ส่งพี่กันเลยฮะ
พี่เชอร์นะเป็นเชอปางนะคะเป็นน้องเชอปางก่อน
อ่า
อุ้ย
หู
เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งของทีม
หัวหน้าทีมกับหัวหน้าทีมเลย
หัวหน้าทีมก่อน คนแรกเป็นหัวหน้าทีมลงมาแข่งขันก่อน
พูดเลยใช้เวลาในการซ้อมสี่ชั่วโมงวันนี้ชนะแน่ชนะขาด
แล้วคนคนที่ดิฉันเห็นซ้อมนานที่สุดก็คือหัวหน้าทีมคนนู้นนะคะ เขาซ้อมนานมากเลยนะคะ
คนอื่นเขาแต่งตัวกันเสร็จแล้วนี่ยังเล่นเกมอยู่เลยฮะ
นั่งอยู่หน้าจอคนเดียวด้วย
พูดเลยว่าซ้อมหนักมาก
ไม่ได้แซวนะเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราส่งตัวแทนไปแล้วนะฮะทีมผมเป็นกันนะครับแล้วก็ทีมทางฝั่งนู้น BNK จะเป็นน้องเชอปังนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเซ็ตจอยเลยครับ
ค่ะ
ว้า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะคะให้น้องๆนะคะผู้เข้าแข่งขันค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าจอซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะเราอาจจะเคยเล่นจากจอ
เลือกตัวละครมาแล้วเลือกตัวละครมาแล้ว
ให้เลือกตัวก่อนเลยนี่เลือกรถเลือกรถ
อ่ามาดูกันครับว่าพี่กันจะ custom เป็นอะไรนะ
โอ้ยคุณแค่ตอนเลือกอ่ะฝั่งนี้ก็กินขา แล้วพี่เชิญนี่คือเซียนมาก
พูดเลยฝั่งผมนี่คือผมเลยเดี๋ยวเนี่ย ก่อนใครเป็นคน request เนี่ย ยังไงยังไง
ดูดูเชียร์ อุ้ย
เออกองเชียร์เห็นไหมครับ ไม่เห็นเหรอพวกเราต้องทำยังไงเราเรานั่งกันเหรออ่ะโอเค
โอ๊ย น้องน้องทั้งหมดเลย
อ่ะโอเค แมตช์แรกครับแมตช์แรก ไป
จังหวะนี้พี่กันออกตัวไปแล้ว อ่าโดนชนไปอีกอ่า
ขอดูยังไงขอดูยังไง
ตอนนี้พี่เชิญชิลมากๆแล้วนะคะตอนนี้
และชอบการเชียร์ของฝั่งบีเคพี่เชอร์สู้เขา
พี่การทิพย์นะครับ
โค้งสุดท้าย ไป พวกเรา
ฮะ
เบาๆหน่อยอย่าออกอย่าออกเยอะ
เห็นผลแล้วพี่ที่พี่ซ้อมมาตั้งแต่เช้า
โห
โอ้
พี่เชอร์บอกว่าต่อให้ก่อน แล้วชอบเราก็
ไม่ทุกคนข้างหลังเห็นป่ะคือหน้าของกันน่ะจริงจังมาก
ก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมนึกว่าเขาแข่งเชียร์มวยกันอยู่ฝั่งโน้น
อ่ะฝั่งโน้นยังไง
เฮ้ย
นี่นำกองมา
อ่าตัวตึงของเรามันต้องต่อ
โอเคฝั่งเราส่งกองฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ให้ให้พี่เชิญช่วยเชียร์ด้วย
แล้วก็จบไปด้วยอันดับสอง ก่อน ก่อน ก่อนไม่ให้ไม่เอาตัวเองล้างเขาไว้เลยเหรอฮะ นำโด่งมากโอ้โหแต่ว่าคนที่มันกว่าคนเล่นคือนี่ฮะ
ใช่ดิฉันไม่รู้ว่าฉันดูว่าเชียร์มวยหรือว่าเชียร์มาริโอคาร์ทอยู่ค่ะคุณมันมันจะเฮ้ยฮุกฮุกฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวาอยู่เนี้ยคุณ
สนามที่สอง
รู้สึกหลังแข่งเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราให้พูดก่อนแข่งไปแล้ว
ครับ
เรามาดู คำพูดหลังการแข่งกันดีกว่านะคะ อ่ะเป็นไงบ้างคะพอได้ลองเล่นแล้วทางฝั่ง BNK สี่สิบแปด
ไม่หนูหนูหนูไม่เคยเล่นเลยค่ะเกมนี้ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างแต่ว่าสนุกค่ะ
ไม่แต่แต่แต่ว่า feel มันยังไงคือเวลาเล่นคือภาพสวยไหมภาพสวยไหมเล่นสนุกไหมเล่นง่ายไหม
สวยมากภาพสวยมากค่ะแล้วก็แบบรู้สึกสนุกถ้าสมมติถ้าสมมติเล่นเป็นน่าจะสนุก
สวยมาก
และนี่คือเล่นครั้งแรก
กว่านี้
ชอบชอบความคือเชอปังเป็นเป็นโค้ชด้วยตลอด
เป็นโค้ชทุกคนเลยน่ารักมากสอนน้อง
โค้ช โค้ชในเรื่องของการเล่นด้วยและโค้ชในเรื่องของการพากย์ด้วย
ใช่ ใช่
เมื่อคู่นี้โอ้โหเรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมที่ทำทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ได้อยู่นิดนึงค่ะ ก็ยังไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรอย่างนี้เนอะเขาก็ไม่อ่อนให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ที่มีแรงแรงเนี่ย
ยังไง ยังไงเขาเขา หาเราอย่างนี้เลยก่อน
ดีแล้วดีแล้ว
ไม่เราก็ต้องให้เกียรติในการเล่นเต็มที่ครับใช่ครับแต่ว่าอาจจะด้วยความที่พวกเราแบบได้ซ้อมมาก่อนแล้วนิดหน่อยอะไรเงี้
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
สามสี่ชั่วโมงไม่เคยพักเลย
ยครับแต่แต่ ไม่เรียกว่าซ้อมเรียกว่าติดงอมแงมแล้วกันครับ แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วครับว่าแบบภาพสวยเกมสนุกอยู่แล้วครับ
ครับ
Nintendo ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วจริง
ถูกต้องนะครับผมจริงๆทั้งหมดสี่ด่านเมื่อกี้นี่คือชอบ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 แบบด่านไหนที่สุดนะฮะสนามไหนที่สุดนะครับผมสวยทุกสนามเลย
ชอบด่าน dolphin นะคะตะกี้ dolphin ที่แจนนี่เล่นอยู่ใช่ไหมตัว
ใช่
dolphin ที่มันมีแบบกระโดดกระโดดเป็นสัตว์ทะเลทะเลน่ารักดี
อ่าสวยจริงๆสวยสวยทุกสนามจริงๆครับ
ใช่ สวยทุกฉากแล้วจริงๆเกมนี้เล่นได้ถึงสี่คนเลยนะคะตะกี้เล่นได้แค่สองคนเอง
ใช่ ถูกต้องก็อารมณ์เหมือนแค่อยากวัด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 ให้เห็นไปเลยนะว่าใครยังไงอะไรนั่นเองนะให้เห็นเลยว่าการซ้อมสี่ชั่วโมงกับการเล่นเป็นประจำ
ค่ะ
นะครับเป็นแบบไหนยังไงฮะการครับ
แล้วน้องๆเหมือนรู้งานนะฮะรีบส่งไมค์มาให้ผมเลยนะฮะ
ใช่พี่รอพี่รออยู่เพราะว่าตั้งแต่ก่อนละก่อนก่อนบอกพี่เอาเสียงดังผมเรียกแบบ
เอาจริงนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะเล่นชิวๆนะฮะแต่ว่าโดนพี่ๆ เอ็ม ซี ทั้งคู่เนี่ยกดดันมากเลยครับกับการจริงจังซ้อมมาแล้วสี่ชั่วโมงมันรู้สึกว่าผมต้องเล่นจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับดีใจครับผมก็ขอบคุณทาง Nintendo ด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติพวกเรา PROXIE แล้วก็ทางของ บี เอ็น เค นะครับผมได้มาเล่นเกมสนุกๆร่วมกันด้วย ซึ่งก็อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับผมที่ได้เล่น
ครับ
Mario Kart นะฮะผมก็สนุกมากสนุกมากครับ
ครับผมเราอยากจะให้ทั้งสองทีมแล้วกันนะครับผมเชิญชวนแฟนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นหรือคนไหนที่เอ๊ยยังไม่เคยยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะขออนุญาตเชิญชวนนะฮะ feel อารมณ์แบบ feel ที่เราแบบสนุกแล้วก็อินกับเกมเป็นยังไงฮะเชิญชวนหน่อยฮะ
เริ่มจากใครก่อนดีครับ
เราเลยครับ
ผมก่อนใช่ไหมโอเคครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ถือว่าเป็น appetizer แล้วกันนะครับเป็นแบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผมซึ่งบอกเลยว่าในบูธของทาง
ครับ
Nintendo Switch ใช่ไหมครับมีหลากหลายเกมเลยนะครับผมนอกจาก Mario Kart ก็มีทั้งโซนสปอร์ตด้วยแล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าถ้าใครชอบสายไหนหรือว่าใครถนัดสายไหนก็สามารถเลือกเล่นได้ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ
ใช่ แต่ถ้าชอบแล้วก็รักสาย PROXIE ฮะทำไงครับ
ต้องเล่นทุกเกมเลยครับ
อ่า โอเคทางด้านดูบ้างครับ
มาด้านฝั่งบี
ค่ะก็ขอฝาก
เค
Nintendo Switch ไปด้วยนะคะ ก็ดีใจมากเลยที่ปกติก็เล่นอยู่แล้วแล้วมีเป็นของตัวเองด้วยดีใจที่ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Nintendo นะคะรวมถึง Synnex ด้วยที่เชิญพวกเรามาในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมและ
ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะคิดว่าแฟนๆหลายคนก็เห็นแล้วว่าเชิญเล่นเกมไปเมื่อวานเพิ่งเล่น
และ
Nintendo ไปเลยนะคะมี cast เกมอยู่
อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวว่าเราจะไปซื้อ Mario Kart มาเล่นกันดีไหมคะ
อ่า
เอาไปฝึกมือ
ชอบอ่ะ
เออเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ วันนี้ก็มีบูธหลาย
ครับ
ๆ บูธที่ให้เล่นนะคะ มีเซลดาอยู่ตรงกลางนะคะ มีทาง Nintendo Switch Sport นะคะ แล้วก็ Mario Kart ภาคใหม่ภาคแปดอยู่ทางนู้นนะคะ
อ่ะ
ที่พวกเราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เลย มีให้ทุกคนได้เล่นทางนู้นเหมือนกันนะคะ
เรียกได้ว่าอยากจะเอาน้องนะครับผมมาอยู่กับเอ่อ Nintendo เลย
Nintendo คือขายของซื้อขายของได้ด้วยแล้วซื้อของมาใช้เองด้วยเออ
ใช่แล้วก็เล่นแบบอินด้วยโอ้โห love มากทุกอย่างแบบนี้และผู้ชนะของการแข่งขันในครั้งนี้การแข่งขันมันก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็ต้องมีผู้ชนะแล้วก็มีผู้แพ้และผู้ที่ชนะคือ
เออ
PROXIE งั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้น้องทั้งสองทีมมา
ที่วันนี้นะคะได้พาทุกท่านนะคะมาใกล้ชิดกับ Nintendo และอีกหนึ่งท่านค่ะขอเรียนเชิญคุณคงเดชสมจิตชอบค่ะ Sales Marketing Department Manager
จะไปไหนไอ้ฉันก็ห่วงแต่ว่าบางครั้งก็มีแอบห่วงแกล้งเธอ บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษ ความรักความรักรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอเธอคนเดียวทั้งใจไม่ต้องใช้ความคิดและบางครั้งก็เป็นเพราะความใกล้ชิดกับความรักแต่เป็นความรักแทนที่รักแค่แค่บอกกันสักนิด yeah เธอคนเดียวทั้งใจ แค่เธอยอมรับแค่เธอยอมรับก็เป็นสถานะหัวใจ สุดท้ายยังรักกันแต่ถ้าเธอมันช้าได้ มันความรักความรัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับ PROXIE ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับให้น้องพักผ่อนนะครับผมโอเคสนุกสนานกันนะครับขอบคุณครับนี่โชกุนคนแรกวิกเตอร์
คน
น้องกันนะครับอองลีครับผมอ่ะน้องเกมน้องเกมน้องเกม